1 วัน 1 เหรียญ 1 ความมั่งคั่ง กับช่อง Rich Moon Coin วันนี้นะครับเราจะมาติดตามเหรียญที่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า P นะครับ P ตัวนี้เป็นเหรียญที่มีแอปพลิเคชันของตัวเอง นะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่แอปพลิเคชันก็จะใช้เรื่องเกี่ยวกับเว็บ 3.0 แต่ยังไม่ได้ถูกพัฒนามากนะครับ รวมถึงเหรียญเนี่ย มันก็ต้องมาจากการขุด จากนั้นมันก็มีคนทักผมมาเหมือนกันนะครับว่าเหรียญ P ตอนนี้นะครับมีอุปทาน ประมาณหมื่นล้าน อันนี้เป็นอุปทานเต็ม แต่ส่วนตัวผมดูจากข้อมูลของมันนะครับ มันยังไม่มีระบบอะไรที่แน่นอน จะวัดตรงนั้นก็ยากนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้ในรูปแบบของ การขุดเหรียญ นะครับ P ขึ้นมาเพื่อจะทำให้เหรียญ P เนี่ย มันมีมูลค่าไปตามนั้นนะครับ มันถึงได้มีมูลค่าที่สูงพอสมควร คือ 36 ดอลลาร์นะครับ ถือว่าเป็นราคาที่สูงมาก แล้วก็ tokenomics เนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ อันดับของ Coin Market Cap อยู่ที่ 2,488 คลิปนี้จะเป็นคลิป part ที่ 2 นะครับ พอคลิปแรกเนี่ยเราแนะนำเรื่องของ P ไปบ้างแล้วนะครับ แต่พอดีตอนนี้มันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเหรียญ P เนี่ย นะครับ มัน สามารถที่จะเอาไปแลก เป็นเงินหยวนได้ 100% ซึ่งตอนนี้ทางการจีนออกมาปฏิเสธว่าอันนี้เป็นข่าวฟลัดนะครับ ว่า P ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับ หยวน แต่ผมต้องตอบอย่างนี้นะครับว่ามันไม่แน่ นะครับ ถึงแม้จะเป็นข่าวฝัดออกมาแต่ผมก็บอกเลยว่า ไม่มีอะไรที่แน่นอน ทำไมข่าวนี้ถึงออกมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวผม ปีหน้า ทางการจีนเขาจะมี CBC ในการใช้ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดมี CBC ในการใช้แล้ว P เนี่ย เผอิญ เอาโปรเจกต์ของตัวเองเข้าไปผูกอะไรกับ CBC ได้เนี่ย น่าสนใจ สำหรับเหรียญ P ตัวนี้นะครับ แล้วมูลค่ามันก็จะไปอีก นะครับ สามารถที่จะแลกออกมาเป็นหยวนได้ ก็จะเป็นการเริ่มโปรเจกต์พวกเว็บ 3.0 แล้วเรื่องของการขุดนะครับ ก็ผ่านยากนิดหน่อย ใครจะทำการสมัครแล้วก็แอปพูฟให้ผ่านของระบบของ P2P เนี่ย ของเขายากนะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านได้แล้ว แล้วค่อยๆทำการขุดไปเรื่อยๆ ก็จะได้จำนวนเหรียญที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่า ผมดูตรงนี้นะครับ ไม่มีการซื้อขาย มีแต่การขุดอย่างเดียว นะครับ ก็แนะนำว่าประมาณนั้นนะครับ เกี่ยวกับเหรียญ P ก็น่าสนใจ นะครับ ฉะนั้นเหรียญ P ตัวนี้นะครับ ก็ดูจากทิศทาง ของตัวของการตลาดเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีแค่ XTX Bitconomy Exchange แล้วก็ Super EX แล้วก็ Bitmart นะครับ Bitmart เนี่ยก็จะทางของน่าจะของสิงคโปร์ XTX ของจีนนะครับ ฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่า P เนี่ย จะเป็นเหรียญของจีน นะครับ มีโปรเจกต์ร่วมกับจีนดีไม่ดี ติดสอยห้อยตามคุณจัสตินซันไปด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะครับ เพราะเราไม่รู้ รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเหรียญนี้มาก นะครับ แต่ถ้าเกิดดูจากตรงนี้นะครับ เหรียญมันมีการขุดอย่างเดียวเนี่ย นะครับ แล้วผลปรากฏว่าพอเหรียญเนี่ย มันถึงตลาดกระทิงจริงๆแล้วนะครับ ก็ต้องว่ากันอีกเรื่อง นะครับ ว่าราคาจะไปเท่าไหร่ สมมุติว่าขุดมาได้แสนเหรียญนะครับ คนที่ถือก็รวยเลย นะครับ ก็ดูอย่างตัวของ Wi-Fi หรือ Yearn Finance นะครับ มีออกแค่10,000เหรียญเอง Bitcoin ไป 65,000 อันนี้ไป 80,000 90,000 ก็เคยทำได้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับ พอเหรียญ P เนี่ย รอแค่โปรเจกต์เว็บ3ออกมาให้มันดีกว่านี้หน่อย นะครับ รวมถึง ต้องใช้ระยะเวลาในการ รอมันแหละ นะครับ ว่าทิศทางของเหรียญมันจะเป็นยังไง ฉะนั้นโดยทั่วไปนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ P วันนี้จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เหรียญตัวนี้ผมบอกแล้ว 10 เต็ม 10 ให้ 10 นะครับ ความปลอดภัยมาระดับหนึ่งเลย นะครับ แต่ก็ต้องระวังตัวด้วย นะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ฝากเหรียญ P เอาไว้ หรือ Pi Network เอาไว้ที่จะเพิ่ม พอร์ตการลงทุนสำหรับท่าน และสำหรับวันนี้ขอตัวลา
เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร